การส่งมอบของขวัญให้คุณครูนะคะ เราต้องเข้าไปลงทะเบียนในเพจของ UNICEF Thailand ก่อนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ดิฉันก็จะขออธิบายเกี่ยวกับความเป็นมาของโครงการนี้นะคะ โครงการนี้เป็นโครงการที่ UNICEF ได้ร่วมมือจัดทำกับมหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ เป็นโครงการส่งมอบของขวัญให้กับคุณครู ซึ่งของขวัญที่กล่าวนี้นะคะ ก็เป็นของขวัญก็คือหนังสือค่ะ หนังสือเกี่ยวกับโควิดค่ะ เพื่อให้คุณครูสามารถนำสื่อนี้ไปเผยแพร่ให้กับนักเรียนได้ค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ก็เป็นรูปแบบฟอร์มของการลงทะเบียนค่ะ เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ ทางเพจก็จะส่งไฟล์หนังสือผ่านทางอีเมลค่ะ จะส่งมาทั้งหมด สอง เล่มค่ะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างของหนังสือนะคะ จากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนของการพิมพ์ค่ะ ดิฉันก็จะพิมพ์หนังสือออกมานะคะ และจะทำเป็นรูปเล่ม ค่ะ และดิฉันก็ได้จัดทำหนังสือทั้งหมดจำนวน สิบแปด เล่มนะคะ เพราะว่าดิฉันตั้งใจจะมอบให้กับคุณครูของโรงเรียน บ้านเชิงดอยสุเทพ ซึ่งเป็นนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็จะได้หนังสือรูปแบบนี้นะคะ และในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองห้าหกสี่ ดิฉันก็ได้มอบหนังสือให้กับทางโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยค่ะ